สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนี่เลยนะคะ พี่บิ๊กของเราเห็นไหมพี่บิ๊กใหญ่บึ้มบึ้มนะคะนะทุกคนตั้งใจฟังนะสำหรับคลิปนี้นะแต่งเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้นำรถรุ่น STORMTRAK นะคะมาทำการตกแต่งเป็นชุดเหล็กทั้งคันเลยเนาะเหมือน Hummer เลยไอยตัวไม่ใช่เหมือนตัวนี้เป็นชุด Hummer นะคะแต่งทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวเจ๊พามาชมนะคะทั้งคันนี้นะคะแต่งอะไรกันบ้างรับรองว่าทุกคนต้องว้าวแน่ๆเลยนะคะดูให้จบนะคะดูคลิปให้จบนั่นเองค่ะ สกู๊ปบนฝากระโปรงนะคะสกู๊ปทรงนี้นะคะเป็นทรง fix นั่นเองนะเป็นสกู๊ปทรง fix นะคะตัวนี้เล่น two-tone ได้นะคะลูกค้าอยากจะใส่เป็น แต่งแต้มสีสันแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะอันนี้ก็แต่งแบบ two-tone สีดำตัดด้วยสีดำด้านตัดด้วยสีขาวนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้โลโก้มานมัสแตงนั่นเองนะแต่โลโก้นี้นะคะลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวกระทิงหรือตัวแรดก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยเราก็ใส่เป็นกันชนหน้าของวิกเตอร์นั่นเองนะคะมาพร้อมกับตัวไฟจิ๋ว3จุดมาให้นะคะแล้วก็ตัวไฟหน้าตัวนี้นะคะจะมีช่องที่ครอบไปกับตัวไฟ AUX พอดีเลยเห็นไหมคะถ้าเป็นรุ่น STORMTRAK เนี่ยจะมีไฟ AUX ด้วยนะคะตัวนี้ไฟ AUX ทำงานร่วมกับตัวไฟสูงนั่นเองนะคะแล้วก็ไฟจิ๋วเนี่ย3จุดก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า ไฟจิ๋วนี่ไม่จิ๋วนะใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะคะแล้วก็ไฟจิ๋วเนี่ยลูกค้าอยากแบบ จะให้แบบเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของตัว STORMTRAK ขับเคลื่อน4ล้อนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองค่ะให้กำลังแรงม้ามาที่ 210 แรงม้าแรงบิดให้มาถึง 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวท็อปสุดนะคะต้องบอกว่ามีระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดให้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว lane keep ขับตามล็อกความเร็วขับตามรถคันหน้านะคะแล้วก็รักษาระยะห่างรถคันหน้าด้วยแล้วก็มีระบบตัวเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนและก็จักรยานมาให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวระบบเบรก Stop and Go มาให้นั่นเองค่ะถุงลมนิรภัยมี7ใบนะคะแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินมาให้ด้วยกล้อง360องศาดูได้รอบคันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยซื้อไปแบบ ถึงไม่แต่งนะคะเขาก็มาจากโรงงานก็สวยอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะแต่งดุดันแบบนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะยังเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปยาวๆเลยนะคะสำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ multi เอ้ย Matrix นะคะ เป็นไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะสำหรับตัวท็อปนะคะ ความพิเศษของเขาเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยสามารถปรับหาแสง หมุนหาแสงได้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นของ Hamer ให้นะคะ เป็น Hamer แท้นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงมาให้ด้วยไฟหรี่ด้านล่างก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มากับตัวชุดกันชนเหล็กด้านหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวนี้นะคะ เรายังใส่ในเรื่องของตัวกันกระแทกให้ด้วยเป็นกันแท้งให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันแท้งสีดำนะคะ เพื่อให้รถดูดุและดุดันมากๆนะคะ ให้รถดูดุดันเข้ากับคอนเซปต์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะห่วงแดงมีมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะบอกเลยว่ายังมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คอัพด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คอัพของออปชั่นนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ ในส่วนของตัวโช้คเนี่ยยังสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ8ระดับนั่นเองนะคะ เห็นไหมมีตัว strut ด้วยนะคะ มีให้นะ ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแบบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรโช้คแก๊สอะโช้คแก๊สอะถ้าพูดแบบศัพท์ง่าย ๆนะคะ คันนี้นะ เปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังเลยนะทุกคนนะ เป็นรุ่นเดียวกันใส่ตัว strut ทั้งหน้าและหลังเลย เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆอ่ะมันต้องใส่เพราะว่ารถมันใหญ่มาก แล้วก็ใส่ชุดเหล็กทั้งคันเลยนะคะ บอกเลย ถ้าลูกค้าถามว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ <laughs> ไม่ตอบได้ไหมเพราะว่ารถน้ำหนักค่อนข้างที่จะแบบว่าเพิ่มขึ้นมาด้วย เพราะว่ามันชุดเหล็กทั้งคันเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กเนี่ยก็คือเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะเราเปลี่ยนเราไม่ใช่พูดผิด ตัวโช้คอัพเนี่ยลูกค้าก็เอ้ยไม่ใช่โช้คอัพสิโอ้ย ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนลายล้อแม็กเป็นลายล้อแม็กแบบทอร์นาโดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของแม็กของแวมไพร์นะ ลายตัวนี้นะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนาะชอบใครชอบมันนะ แต่ใครไม่ชอบเจ๊เอ๋ก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะนะในส่วนของลายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางโตโยด้วยนะ เป็นยางลูกค้า request มาเป็นยางโตโยนะคะ รหัสยางนะคะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 305/55R20 นั่นเองนะคะ เป็นยางโตโยนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นยาง RT นะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนดูนี่ ดอกยางบึ้ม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 ดูดอกยาง ดอกยางดูชัดๆเลย แล้วก็ตัวปีกนกก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ทุกคนเรา เราไม่เปลี่ยนไม่ได้นะ ถ้าเราแต่งขนาดนี้เราต้องแบบว่าเปลี่ยนช่วงล่างทั้งหมดเซ็ตค่าใหม่นะคะ บอกเลยถึงจะขับดีนั่นเองนะคะ คือปกติมาจากโรงงานมันก็ขับดีอยู่แล้วไงตัวเองเนาะแต่ทีเนี้ยว่าลูกค้าแต่งจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนช่วงล่างทั้งเซ็ตนะคะ แล้วก็คิ้วล้อเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากจะได้เป็นลายฟันเฟืองหรือลายพื้นเรียบมีให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ยก็ลูกค้าสามารถออกแบบมาได้นะคะ แต่คันนี้เราต้องติดม้านะคะ หลักศาสตร์ฮวงจุ้ยของเราต้องเป็นม้าเท่านั้นนะคะ เป็นม้านำโชคนะคะ เพื่อนำโชคพาเราร่ำรวยนั่นเองนะคะ ใครอยากร่ำรวยนะ คนขับฟอร์ดรวยทุกคนนะคะ เห็นไหมดูแค่การตกแต่งแค่นี้เนี่ย เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วนะ เราต้องมีตังค์ด้วยนะ เราซื้อฟอร์ดอะ <laughs> นะคะ ลูกค้าขับฟอร์ดรวยทุกคนค่ะ เพราะว่าดูจากชุดแต่งแล้วไม่ขั้นต่ำเนี่ยบอกนะ แต่ละคันเนี่ย มี มากกว่าเงินดาวน์แล้วกันนะคะ เงินดาวน์เนี่ยยังถูกกว่าราคาของแต่งอีกนะคะ ลูกค้าบอกว่าไหนๆก็ขับฟอร์ดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะคะ ก็จัดเต็มได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยในส่วนของตัวกาบครอบฝาไอ้ครอบขอบประตูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดของวิกเตอร์ไม่จำเป็นว่าเราต้อง แฮมเมอร์ทั้งคันเราอาจจะ adapt กันได้นะคะ อันนี้คือก็ adapt กันเห็นไหมตัวกาบด้านข้างก็ใส่เป็นของวิกเตอร์นั่นเอง ตัวบันไดเหยียบด้านข้างเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ของฮัมเมอร์นะคะ มีไฟด้วยเด้นี่มีไฟด้วยนะ เห็นไหมฮัมเมอร์นะคะ แข็งแรงนะคะ ดูแล้วก็แข็งแรงดุดันนะคะ ของเดิมเราคืนให้ลูกค้านะของเดิมอะนะคะ เห็นไหมว่าด้านหลังอะโช้คอัพเปลี่ยนหน้าและหลังนะคะ มาพร้อมกับตัว strut เปลี่ยนตัว strut ให้ด้วยนะคะ <coughs> โอ้ยพูดเยอะ มีตัวปรับ strut ให้ด้วยนะคะ ปรับได้8ระดับนั่นเองนะ เห็นไหมเราขับฟอร์ดเราต้องจัดเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนโช้คอัพใหม่ แต่ว่าตัวแหนบโครงสร้างคัสซีเหมือนเดิมนะคะ ตัวแหนบเนี่ยมีให้ถึง 4 เส้น รับน้ำหนักในการบรรทุกได้ 1.3 ตันนั่นเองนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มก็เห็นไหมมืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลยตัวนี้หน้าตัวนี้ 80% นะคะ แต่ใครบอกว่าเข้มไปเข้มไปจ๊ะเอ๋เข้มไปเอาลดลงกว่านี้ก็ได้นะคะ สามารถ ติด 60 ก็ได้นะคะ บานหน้า 40 หรือว่ารอบคัน 60% อะไรเงี้ยได้หมดนะคะ ตามสะดวกกับการขับขี่ของลูกค้านั่นเอง แต่อย่าไปติดมืดมากนะ เวลาแบบขับรถฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะตกหนักๆ มันก็จะมองแบบไม่ค่อยเห็นนะคะ ในส่วนของรุ่น STORMTRAK นะคะราวหลังคา มาเป็นราวหลังคายกสูงแล้วก็ค่อนข้างใหญ่รับน้ำหนักได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักในขณะจอดใครจะเอาเต็นท์ไปกางบนหลังคานะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลนั่นเองค่ะ แต่ว่าขณะรถวิ่งนะคะ รับน้ำหนักได้แค่ 80 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะท้ายเห็นไหมเรามีเจ้า roll bar มาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อนะคะ roll bar ตัวนี้นะคะอเนกประสงค์มากๆมากๆนะคะ ใช้งานได้ดีมากๆ เห็นไหมเห็นตาคนรีวิวไหมง่วงนอนแล้วมารีวิวตอน 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็ตัว roll bar เนี่ยเห็นไหมปรับระดับได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ ใครมีสิ่งของยาวสั้นสามารถปรับวางสิ่งของได้เลยนะ แล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกรุ่นที่เป็น NEXTGEN นั่นเอง ดูล้อมันใหญ่เห็นไหมมันก็จะแบบว่า ล้นออกมานิดนึงนะ ทุกคนล้นนะคะ มันจะเป็นล้อล้นนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายถ้าเป็นรุ่น Storm นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟท้าย LED เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กาบครอบฝาท้ายเนี่ย ติดตั้งเพิ่มเห็นไหมพอใส่เพิ่มเข้าไปปุ๊บดูรถดูคันใหญ่บิ๊กบึ้มมากๆนะเห็นไหมตัว FORD เนี่ยลูกค้าจะแบบว่าเปลี่ยนสีได้นะ อยากจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ตามโฉลกลูกค้าแล้วกันเนาะก็แต่งแบบ ให้มันแบบเข้ากับรถอ่ะเข้ากับรถแต่ว่าการแต่งรถของทุกคนไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือนกันนะคะ ด้านหลังกันชนหลังเนี่ยก็จะเป็นชุดของ Hamer ด้วย ลูกค้าบอกว่าใส่ Hamer แล้วใส่ไอตัวหัวลากให้พี่ด้วยนะคะ ลูกค้าจะเอาไปลากเรือนั่นเองนะ วิ่งออฟโรดเนาะลากนู่นลากนี่ลากได้ทุกอย่างนะที่อยากจะลากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Hamer นะ อันนี้ Hamer แท้นะทุกคนนะคะ แล้วก็ ปลายท่อเห็นไหมเห็นปลายท่อไหม ปลายท่อเป็นของตัว HKS นะคะ ตัวนี้นะเป็นปลายท่อคู่นะ แต่ว่าเดินเดี่ยวเดินสายเดี่ยวนะคะ เดินสายเดี่ยวแต่ว่าใส่ปลายท่อคู่นะคะ อันนี้ออกจริงนะไม่มีหลอกนะ ออกทั้งสองข้างเลยนะคะ ไอเสียออกทั้งสองข้างนะคะ ใครอยากได้ปลายท่อ HKS นะคะ แจ้งมาได้เลย หรือมีรุ่นในใจอยู่แล้วก็ทักเข้ามาบอกเข้ามานะคะเนาะ แล้วก็คันนี้นะยังติดคำว่า 4x4 Ranger ด้วยเห็นไหม สวยงามมากๆเลยลายนี้นะคะ ใครชื่นชอบลายนี้ก็ แจ้งเข้ามานะคะอ่ะไปดูในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะคะ ภายในเนี่ยถ้าเป็นรุ่น STORMTRAK นะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นไฟอะไร อันนี้เป็นไฟ Ambient Light นะคะ เป็นไฟ welcome ไฟต้อนรับนั่นเองนะคะ มีมาให้รุ่น STORMTRAK นะคะ เวลาเปิดรถมาว้าวเลยนะคะ มีไฟแบบลูกเล่นอยู่ภายในเนาะทำให้รถมีมิติเพิ่มความหรูหรา Luxury ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าเบาะเนี่ยสามารถปรับ ไฟฟ้าคู่หน้าให้นั่นเองเป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอจะมืดๆเนี่ย <laughs> มืดๆเรามาถ่ายรีวิวตอนกลางคืนนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ หน้าจอ Sync 4A เนี่ยก็จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วนั่นเองนะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีตัวแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่ามีโทรศัพท์นะคะ ที่รองรับตัวแท่นชาร์จไร้สายก็สามารถวางได้เลย ไม่ต้องเชื่อมต่อใด ๆนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีจ๊ะเอ๋ก็ยังมีในส่วนของตัวช่องเสียบสาย USB และก็ Type C มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าเด้อ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ 10 speed ให้นั่นเอง สามารถ change เกียร์เป็น manual ก็ได้สำหรับใครที่แบบว่าขับรถอยากจะใช้เกียร์ต่ำนะคะ ก็ change เกียร์มาที่ M นั่นเองนะคะ สามารถเพิ่มบวกลบได้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีหมุเอ้ยเขาเรียกปุ่มโหมดนะคะ ปรับในส่วนของตัว 4 wheel ได้นะคะ มีทั้ง 2H นะคะ 4H 4L นะ ถ้าเป็น 4H อ่ะลูกค้าสามารถปรับได้เลยในขณะรถวิ่งนะคะ แต่ถ้าเป็น 4L เนี่ย ลูกค้าต้องจอดรถก่อนแล้วเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างถึงจะปรับเป็น 4H ได้นะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของตัว diff lock ไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ สมมติว่าลูกค้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปออกทริปแล้วก็ไปลุยพวกโขดหินดินทรายนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่กด diff lock ไฟฟ้านะ เวลาเฟืองท้ายเนี่ยมันก็จะหมุนฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ากด diff lock ไฟฟ้านะคะตัวเฟืองท้ายเนี่ยจะทำการล็อกในเรื่องของเฟืองท้ายไม่ให้ล้อหมุนฟรีนั่นเอง สามารถตะกุยได้ทุกอุปสรรคนั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ่ม Auto Start Stop มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ TSC นั่นเองป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทางใช้งานอัตโนมัติ สตาร์ทปุ๊บติดตัวนี้รอการทำงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะฝนตกถนนลื่นอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าลูกค้ารถติดหล่มนะคะ สามารถปิดได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ล้อหมุนฟรีนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้จะมีปิด ปุ่มปิดตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบโฮเบรกให้นั่นเองนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวยูโรไฟเรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงได้ 4 ทิศทางดึงเข้าดึงออกนะคะ แล้วก็ขึ้นลงยกขึ้นยกลงนั่นเอง หน้าจอตรงกลางเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว เอ้ย 12 นิ้วนะคะ ตัวนี้ให้มาถึง 12 นิ้วนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยเห็นไหมคะ มีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล็อกความเร็วนะคะ Lane Keep นะคะ แล้วก็ขับตามรถคันหน้าลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนั่นเองภาษาอังกฤษก็มีนะ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะทุกคน วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามานะ <laughs> อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบ Push Start นะสามารถสั่งงาน สตาร์ทรถระยะทางไกลได้ แล้วก็ปลดล็อกรถระยะทางไกลได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีปุ่มปรับนะคะ ปรับไฟหน้าเป็น ตั้งเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะคะ แผงประตูด้านข้างนะ ตัวนี้ก็มีปุ่ม นี่มีปุ่มตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ากระจกขึ้นลงทั้งหมด4บานเป็นไฟฟ้านั่นเองอะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ คันนี้นะคะมีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ สีขาวสีเทานะคะ แล้วก็สีดำนั่นเองนะ ใครชื่นชอบสีไหนโปรโมชั่นแบบไหนจะซื้อสดจะดาวจะอะไรยังไงก็everything jingle bell นะคะ ก็อยากจะรู้รายละเอียดก็ทักเข้ามานะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะมือว่างๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ทีนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ทำคลิปให้ลูกค้าชมนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระลิ่ง กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อแบบว่าเวลาจ๊ะเอ๋ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอให้กับลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หน้าไม่แต่ง <laughs> ดูหน้าสดอ่ะเนี่ยหน้าสดบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ